เราเคยสงสัยหรือไม่ ว่าทำไมเราถึงต้องร้องเพลงชาติ ทำไมเราจะต้องสวดมนต์ ทำไมเราจะต้องทำกิจกรรมหน้าเสาธงทุกเช้าก่อนเข้าเรียน คุณเคยสงสัยไม่แพ้กัน เหมือนเราในวัยเด็ก จนกระทั่งวันนี้ คำถามนั้นเรากลับได้ยินมันอีกครั้ง
สวัสดีนะคะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องธงชาติไทย
ครูครับ ทำไมเราถึงต้องร้องเพลงชาติครับ
ไปไปพวกเราไปเข้าแถวกันน้ำชาไปเข้าแถวอีกแล้วเหรอ เราไม่อยากไปเข้าแถวพวกเธอไปกันก่อนเลย
น้องทำไมยังไม่ไปเข้าแถวคะ เราเป็นสภาต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้เพื่อนๆนะคะ
งั้นเธอรีบๆมานะ เราเป็นสภาเราต้องไปจัดแถวก่อน ได้เดี๋ยวเรารีบตามไป อ่าแค่เพียตามมานะ
บางครั้งเราอาจจะคิดว่าเพราะความต่างที่ทำให้เราไม่อยากทำกิจกรรมนั้น รวมถึงวิชาที่ต้องใช้ความอดทน
เราต้องมาเรียนวิชาเกษตรด้วย ในหลวงรัชกาลที่เก้าสอนให้เรารู้จักความพอเพียงไง
และในวันนั้นมันทำให้เราหายสงสัย ถึงคำถามที่ยังค้างคาใจ คุณครูได้บอกความหมายของธงชาติหรือธงไตรรงค์ สีแดงหมายถึงชาติ หรือความเป็นชาติไทย ความเป็นเอกราชของชาติ ความเสียสละของคนไทย สีขาวหมายถึงศาสนา หรือความบริสุทธิ์ ทุกๆศาสนาสอนให้เราเป็นคนดี สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นประมุขของประเทศ ท่านปกครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อพวกเราทุกคน และในวันนี้เรามีโอกาสได้ตอบคำถามที่เราถามในวันนั้น
งั้นเราพร้อมที่จะฟังกันหรือยัง
ธงขึ้นทั้งหมดตรง